เทศบาลตำบลภูผาแดง ตำบลโนนหวาย อำเภอหนองวัวซอ จังหวัดอุดรธานี มีการส่งเสริมการจัดการขยะต้นทางมาตั้งแต่ปี 2558 ในรูปแบบผ้าป่าขยะรีไซเคิล โดยการขอบริจาคขยะรีไซเคิลจากหน่วยงาน ห้างร้าน สถานประกอบการ และครัวเรือนที่อยู่ในพื้นที่ ซึ่งขยะที่ขายได้จะถูกนำมาใช้ในกิจกรรมสาธารณประโยชน์ ปี 2560 ได้มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบกิจกรรมเป็นธนาคารขยะรีไซเคิล โดยกำหนดให้มีการรับซื้อขยะเดือนละ 1 ครั้ง มีคณะกรรมการทำหน้าที่บริหารจัดการเงินที่ได้จากการขายขยะใน 9 หมู่บ้าน รวมเป็น 1 กองทุน มีการกำหนดรูปแบบการสมัครสมาชิกเป็นแบบครัวเรือน โดยมีเงื่อนไขว่าเมื่อสมาชิกนำขยะรีไซเคิลมาขายครบ 6 ครั้ง และมีเงินฝากไม่น้อยกว่า 300 บาท มีสิทธิ์ได้รับเงินสงเคราะห์หากสมาชิกในครัวเรือนนั้นเสียชีวิต ซึ่งเงินที่นำมาจ่ายเป็นเงินสงเคราะห์นั้น จะมาจากเงินฝากของสมาชิกแต่ละครัวเรือน ครัวเรือนละ 20 บาท ขั้นตอนในการรับซื้อขยะรีไซเคิลในหมู่บ้าน 1. สมาชิกนำขยะรีไซเคิลในครัวเรือนของตนเองออกมาขายฝากตามวันเวลาและสถานที่ที่นัดหมาย 2. เมื่อมาถึงสถานที่รับซื้อขยะ สมาชิกต้องแจ้งชื่อสกุล บ้านเลขที่ หรือหมายเลขสมาชิกให้คณะกรรมการประจำหมู่บ้านได้รับทราบ 3. คณะกรรมการประจำหมู่บ้านต้องแจ้งยอดเงินฝากของสมาชิกพร้อมสถานะการคุ้มครองชีวิตให้สมาชิกที่นำขยะมาขายได้รับทราบด้วย 4. คณะกรรมการประจำหมู่บ้านทำการชั่งน้ำหนักแจ้งมูลค่าขยะที่สมาชิกนำมาขาย ซึ่งมูลค่าขยะที่นำมาขายนั้นจะเป็นยอดเงินฝากของสมาชิกในเดือนนั้นๆ 5. คณะกรรมการจะนำขยะทั้งหมดมาคัดแยกอย่างละเอียดอีกครั้ง เพื่อเพิ่มมูลค่าและขายให้ผู้ประกอบการที่เข้ามารับซื้ออีกทอดหนึ่ง จากการดำเนินกิจกรรมธนาคารขยะรีไซเคิลตั้งแต่ต้นจนถึงปัจจุบัน มีสมาชิกทั้งหมด 1,507 ครัวเรือน จากจำนวนที่อยู่จริง 1,735 ครัวเรือน คิดเป็นร้อยละ 87 ปริมาณขยะรีไซเคิลที่ถูกนำเข้าร่วมกิจกรรมรวมทั้งสิ้น 1,319 ตัน สามารถจ่ายเงินสงเคราะห์ช่วยเหลือครอบครัวสมาชิกที่เสียชีวิตแล้ว 493 ราย รวมเป็นเงิน 15,714,700 บาท และปัจจุบันมีเงินทุนหมุนเวียน 239,954 บาท 50 สตางค์ สิ่งที่เห็นได้ชัดคือมีการจ้างงานสร้างรายได้แก่ครัวเรือนในวันรับซื้อขยะรีไซเคิลทุกหมู่บ้านสามารถถ่ายทอดองค์ความรู้ประสบการณ์ ในการทำงานธนาคารขยะรีไซเคิล มีกิจกรรมธนาคารขยะรีไซเคิลในโรงเรียน คัดแยกขยะต้นทางให้ลูกหลานเยาวชนได้มีสำนึกรักสิ่งแวดล้อม เป็นการบ่มเพาะวินัยการคัดแยกขยะต้นทางให้ลูกหลานเยาวชน ได้กลายเป็นคนรุ่นใหม่ มีหัวใจ 3R เป็นการสานต่อกิจกรรมธนาคารขยะรีไซเคิลในอนาคต